รายการแรกรายการเดียวที่เราจะมาเปิดปากน้องนุ่นกันและให้โอกาสเขาได้พูดบ้าง เอ้ยเขามีแฟนอยู่นะไม่กลัวแฟนเขาหึงเหรอเหมือนเขาแบบแขวะเราหรือพาดพิงถึงเรา
มันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับหนูไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าไม่ได้สนิทกันอยู่แล้วเราไม่ได้แย่งผัวใคร
เฮ้ยเยอะจังหรือพี่น้องกันจริงหรือเปล่าทำไมถึงเนื้อถึงตัว แขกรับเชิญคือร้องไห้แล้ว <laughs> คืออะไรก่อนตอนนี้นางโสดแล้ว อยากได้ก็ไปซี่อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้เยอะเหรอคะ
ก็บอกอยู่ว่าจะเป็นดอกทองที่สดใสรับหน้าร้อนประเทศไทยค่ะ
แขกวันนี้เราก็คือกำลังแบบดราม่าแบบปุดๆอ่ะ
เขาคือใครคะ
เอาใครอะให้ทายให้ทาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงสิ
มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เป็นเรื่องของความรักความแบบ
เป็นมือที่3ที่4อย่างนี้เหรอ ว้ายตายแล้วฉันก็ไม่ได้พูดนะโอ้โปรดิวเซอร์บิวให้ฉันพูด ใช่ไหมน้องนุ่นอ่ะไม่ต้อง ไปแบบเดากันเยอะก็คือน้องนุ่นแหละแน่นอนค่ะรายการแรกรายการเดียวที่เราจะมาเปิดปากน้องนุ่นกันและให้โอกาสเขาได้พูดบ้าง นะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไรใดๆกันเลยไม่ต้องไปแบบ มโนคาดคะเนเองเดี๋ยวถามให้ในรายการเดี๋ยวรู้เลยว่าทำไมให้อาหารหมา
จริงๆกะแบบคือมันพูดความจริงอยู่แล้วก็เลยแบบไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้วถามแรงได้แต่ถ้าตอบตรงมากก็ต้องรับให้ได้นะ
สวัสดีค่ะแพรรี่แย่งซีนนะคะกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะก่อนที่จะไปพบกับเธอนะคะฝากคุณผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง8กันเยอะๆนะคะกดเลยก่อนจะไปเจอนะคะกดค่ะ คุณผู้ชมขาแขกรับเชิญของเราใน EP นี้เธอเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหูจากประเด็นดราม่าของคู่รักคู่หนึ่งที่เกิดขึ้นหลายคนกล่าวหาและหยิบโยงเธอว่าไปเป็นมือที่3ของเขาทำให้เขาแบบเลิกลากันไป
จะร้องไห้ออโต้แล้วเนี่ย
แต่ว่าดิฉันเป็นคนที่ฟังความไม่ฟังข้างเดียวค่ะวันนี้เราจึงเชิญเธอมานั่งอยู่ข้างๆเพื่อที่จะคุยเรื่องนี้และฟังความจริงจากปากของเธอให้โอกาสเธอได้พูดขอเสียงตบมือต้อนรับน้องนุ่นสุทธิภาค่ะ ขอบคุณมากค่ะยังไม่ทันถามคำถามเลยใจเย็นขอ ช่วยด้วย
ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณเลยที่ให้เกียรติรายการพี่เพราะว่าทราบว่าเป็นรายการแรกเลยหลังจากที่มีดราม่าและน้องนุ่นแบบมาออก
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะว่าแบบเป็น FC อยู่แล้วดูตั้งแต่ยังเป็นพระ
โอ้ยตาย
ดูตั้งแต่ยังเป็นพระ จนเป็นคุณแม่
แต่ว่าน้องนุ่นขามันอาจจะคนละเวอร์ชันคนละบทบาทแต่สัญญาว่าวันนี้เราจะคุยกันอารมณ์เหมือนเพื่อนสาวเมาท์มอยกันและก็ให้โอกาสน้องนุ่นเต็มที่เลย
คือด้วยความที่เราแบบไม่มีโอกาสได้พูดไงพอเวลาเราได้รับโอกาสได้พูดก็เลยแบบจะร้องไห้
จริงๆเพราะว่าหลังจากที่เกิดมาก็พยายามตามข่าวหรือพยายามดูว่าน้องนุ่นได้มีโอกาสชี้แจงที่ไหนยังไงบ้างนอกจากพื้นที่ส่วนตัวที่เป็นอินสตาแกรมเท่านั้นแทบยังไม่ได้เห็นแบบที่พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยเวลาดราม่ามันเกิดเนาะอย่างพี่โดนดราม่าบ่อยพี่จะรู้ว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าคนยังไม่พร้อมฟังแต่ว่ารายการแย่งซีนวันนี้ดิฉันอยากให้คนแบบเปิดใจกว้างๆเนาะแล้วลองฟังให้จบก่อนอาจจะได้มุมมองหรือทัศนะ ที่ดีมากขึ้นคิดยังไงบ้างที่แบบ โดนผู้คนแบบตีตาเราว่าแย่งซีนอ่ะ
ตอนไหนดีอะเอาตอนที่มีสติหรือไม่มีสติอะแม่
เราแย่งซีนตอนนี้เอาตอนที่มีสติดีกว่ามันมีสองเวอร์ชันเหรอคะคือตอนที่ไม่มีสติมองอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เหรอ ใช่ ตอนที่ไม่มีสติคือตอนที่ได้รับสายโทรศัพท์ว่า
ค่ะ
เนี่ยมีคนปั่นอยู่นะปั่นเราอะไรเงี้ยอย่าตกใจนะ
ค่ะ
เราก็ยังแบบ อะไรหรอไม่รู้เรื่องคือไม่รู้เรื่องนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ไม่รู้เรื่องจริงๆก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเราคิดว่าไม่มีอะไร
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตถูกลากไปเกี่ยวข้องอะไรนู่นนี่นั่น
ใช่เราคิดว่า ใช่เราคิดว่าไม่มีอะไรเราคิดว่าอ๋อ
ค่ะ
คงคนก็คงอิน
อืม
ดูแล้วอินเราก็ไม่รู้ว่าเราจะดีใจหรือเสียใจดีที่เราจะเสียใจที่คนด่าหรือเราจะดีใจที่ว่าอ๋อแสดงว่ากูแสดงสมบทบาท
ค่ะ
<laughs> แล้วก็คิดว่าคงเป็นแบบวัฏจักรว่าแบบว่าวงการบันเทิงก็
ค่ะ
มันก็เป็นปกติ
แล้วเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กหรือมันไม่ปกติแบบที่เราคิดแล้วตอนไหนคะ
อาม่าโทรมา
ค่ะ
ที่บ้านโทรมาบอกว่าเนี่ยเราอีถามแล้วนะอีใหญ่โทรมาถามบอกว่าเป็นอะไรทำไมมีข่าวอะไรกันคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้เป็นคนอยากมาพูดเราเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วแล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราพอที่บ้านเราถามคนที่เราแคร์ถาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเราแจงหน่อยว่ามันไม่มีอะไรแต่คือด้วยความที่เวลาคิดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนบอกเลยไม่ค่อยได้นอนแล้วก็ทุกคนกรอกหูแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วเราก็ไม่โทษคนอื่นเราก็ที่เป็นที่ตัวเราเองเพราะเราเป็นคนลงเองเป็นคนแจงเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะจากที่ออกไป ค่ะ ค่ะค่ะ อะไรที่ลงไปแล้วทำให้มันเป็นประเด็นที่มันแบบเหมือนไปใส่ เพิ่มไฟเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนน่าจะพี่น้องด้วยที่เราแจงว่าเป็นพี่น้องก็เป็นพี่น้องจริงๆก็เลยใช่เราก็พูดเรื่องจริง
อ๋ อ ทำให้คนตีความก็ยังยืนยันก็ตอนนี้ก็คือยังยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรใดๆในกอไผ่
ไม่มีในกอไผ่คือแห้งมากไม่มีอะไรเลย
<laughs> แค่ยังไงคะไอ้อ๋อ
แหวกเข้าไปไม่มีอะไรเลยแห้งไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้มีอะไรจริงๆนะไม่มีอะไรซ่อนอยู่
ไม่มีทั้งอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเรื่องจริงอ่ะก็อย่างพี่นิกกี้อย่างเงี้ยก็คือเราไม่เรียกว่าเป็นน้องสาวนะเรียกว่าเราเป็นน้องชายเลยด้วยซ้ำเพราะทุกวันนี้เราก็เรียกมันว่าลูกพี่ลูกพี่ เวลาคุยกันลูกพี่ว่าไงลูกพี่ถ่ายอะไรแล้วเราก็คอย support คอยผลักดันกัน
เวลาที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยขออนุญาตถามเวลาทำคอนเทนต์กับพี่นิกกี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะเอาคอนเทนต์ไปลงช่องหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยเอะใจไว้ก่อนไหมว่าสักวันเนี่ยมันต้องมีดราม่าแน่นอน
ค่ะ ประเด็นคอนเทนต์แต่ละอันที่มันออกไปเนี่ยคือมันก็เป็นของช่องพี่นิกกี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ส่วนของช่องนุ่นเนี่ยนุ่นก็จะแบบมันคนละแนวกันมัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
จริงๆอ่ะคือเราก็ให้เกียรติพี่เราเพราะว่าพี่เราเป็นคนที่ให้โอกาสเราหมดทุกอย่างลูกพี่เราเนี่ยเราก็จะแบบว่าก็แล้วแต่เขาเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าช่องเขาเนี่ยคอนเทนต์ประมาณไหนเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ
character ไหนที่แบบให้คนได้ดูกันที่คนแบบดูแล้ว
ค่ะ
happy มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะเราเข้าใจเราก็เลยแบบช่วยกันผลักดันว่ามึงอยากได้อย่างนี้ใช่ไหมโอเคกูเล่นให้ได้
ก่อนที่มันจะเป็นดราม่าเนี่ยมันเริ่มมีแบบคนไปคอมเมนต์ในช่องเราไหมคะหรือในช่องพี่นิกกี้ไหมเอ้ยเยอะจังหรือเอ้ยเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่าทำไมถูกถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะประมาณนั้นก็ไม่มีตอนนั้นก็ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะตอนแรกอะตอนแรกไม่มีเลยเพราะว่าเป็น FC ที่ดูช่องมาตั้งแต่เริ่มเขาก็เลยจะรู้ว่าอะไรมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่มาที่ไปเรารู้จักกันมาแบบอุ้ยมากกว่า5
อืม
ปีอยู่ค่ายเดียวกันผู้จัดการเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีคนไปคอมเมนต์แบบเหมือนคล้ายๆเตือนว่าเอ้ยเขามีแฟนอยู่นะไม่กลัวแฟนเขาหึงเหรอ
ต้องบอกว่าไงอะคือเราอะก็คุยเวลาถ่ายอะไรเงี้ยว่า
คุยไหมคะเรื่องนี้คุยไหม
มึ งเคลียร์ยังเมื่อดีๆนะกูขี้เกียจไปมีปัญหานะเว้ยเราก็จะคุยแบบเราก็จะเป็นแมนเป็นคนแมนพูดตรงๆจะเป็นคนแบบไม่ตอแหลแม่เอาตรงๆอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็บอกว่าก็เคลียร์แล้วก็คุยก็ไม่มีอะไร
อ่า ก็อย่างนี้ ค่ะ ตอนที่เกิดดราม่าแรกๆก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำแต่เห็นว่าพี่นิกกี้โทรมาหาเราเลยเหรอคะ
โทรมาว่าแบบว่าอย่าตกใจนะอะไรพี่มีอะไรหรอไม่รู้เรื่องนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
ก็ไม่รู้จริง
เขาบอกว่ามีคนกำลังระอุอยู่นะตอนนี้ในทวิตเตอร์บุเราก็ยังไม่รู้เรื่องเราก็ยังแบบว่าเอ้ยแล้วมึงเป็นไงโอเคยังคุยกันตามภาษาเพราะเราก็รู้ว่าเขาแบบสภาพจิตใจไม่ดีเราก็ยังแบบว่าเอ้ยมึงเป็นไงมึงง้อยังมึงอะไรอย่างงี้ถามแต่เรื่องเขาอ่ะเราก็ยังไม่ได้ไม่สนใจเราคือเราไม่ได้คิดว่ามันขนาดนั้นไม่ได้คิดว่ามันแรงอะไรขนาดนั้นคือเราไม่ด้วยความที่เราแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้เลยไง
แต่เป็นเพราะ story ใน IG นั้นเลยใช่ไหมที่มันทำให้ถูกจับโยงไปเลยเพราะว่าหลังจากที่เขาเริ่มมีกระแสว่าเขาทะเลาะกันเขาไม่ได้กลับบ้านนู่นนี่นั่นแล้วก็มันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่น้องนุ่นโพสต์ IG story
ที่โพสต์ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกจริงๆอ่ะเราเป็นคนไม่พูดไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปพูดแต่พอคนที่เราแคร์โทรหาอาม่าโทรมาเขาไม่สบายใจซึ่งอาม่าเราอายุแบบ80อย่างเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้เขามานั่งไม่สบายใจเพราะเราเนาะเราก็เลยแจ้งแต่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะให้มันถี่ถ้วนเพราะเวลาเรามีน้อยหลายๆอย่างมัน
ค่ะ
อยู่ๆมันปึ้งแบบปึ้งเหมือนสึนามิปึ้งมาแล้วก็ตกใจก็ไม่โทษใครโทษตัวเอง
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเห็นว่ามีคน DM มาหาเราเยอะมากใช่ไหมคะใน IG มันขนาดไหนคะ
มีคนมาด่า เยอะพอเรามานั่งมีสติแล้วเราก็ถอยกันมาดูแล้วเราก็งงว่าสิ่งที่เขาด่าไม่ใช่เรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเรามันคือตัวตนที่เราเป็นคอนเทนต์
ค่ะ ค่ะ
มันก็กลับไปอันเดิมอีกเอ๊ะหรือว่าเราประสบความสำเร็จในด้านการแสดงว่าคนอินกับเรามากเลยอะไรอย่างนี้
ในการ เอาเราก็คืออันนี้เข้าใจ feel เลยก็คือเจ้าของ YouTube ขอมาว่าให้เราเล่นเบอร์นี้ให้เราแสดงเบอร์นี้เราก็เล่นไป
ใช่
และไอ้ตรงที่เราแสดงแหละมันดันไปเกิดดราม่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันมาจากในชีวิตจริง
ใช่มันไม่ใช่ชีวิตจริงไง
คือถ้าเราอยู่ในชีวิตจริงแล้วเราไปมีพฤติกรรมอะไรแบบนั้นเราก็ยินดีที่จะให้คนในสังคมกล่าวหาเรา
ใช่
ตอนนั้นน้องนุ่นรับมือยังไงอะตอนนั้น
ก็ถ้าบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยอันนี้ก็คือโกหกเนาะด้วยความที่เราไม่เคยมีดราม่าแล้วเราก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เราก็เหวอช็อกแล้วมันก็เป็นอาการมึนๆงงๆแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะอุ้ยทำไมต้องด่ากันขนาดนี้เลยหรอรุนแรงขนาดนี้เลยหรอ
ค่ะ ขนาดรุนแรงขนาดนั้น
feel เหมือนเราโดนลุมอะต่อให้ใครจะว่าเราอะไรยังไงอะพื้นฐานอะโอเคเราก็เป็นชะนีคนนึงแหละที่แบบมีความรู้สึก
ความอ่อนไหว
แบบร้องไห้เป็นจริงๆมันเป็นเหมือนแอบเป็นภาพ reverse กลับไปสมัยตอนเราเด็กที่เราโดนบูลลี่เรื่องเสียงด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
feel มันเดียวกันเหมือนตอนที่เราแบบโดนลุมอะไรเงี้ย
คือดาราหลายคนพอดราม่าโดนทัวร์ลงมีปิดไอจีไปเลยน้องนุ่นรับมือยังไงตอนนั้นน่ะ
ใครอยากด่าอะไรก็ด่ามันเป็นสิทธิของเขาเราเคารพเรื่องสิทธิอยู่แล้วว่ามันเป็นสิทธิที่ใครจะแสดงความคิดเห็นไงก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจริงไม่จริงมันอยู่ที่ตัวเราตัวเรารู้พอเราเข้าไปเสพเราเข้าไปอ่านอะไรเยอะๆเนี่ยมันเริ่มเหมือนเราเริ่มขยาดโทรศัพท์ตัวเองพอเราขยาดโทรศัพท์ตัวเองเสร็จปุ๊บพอมีเรื่องเนี่ยเราไปต่างประเทศพอดีไปสิงคโปร์มารู้ตัวทีอยู่บนเครื่องบินลืมโทรศัพท์
ค่ะ เริ่มกลัว ค่ะ
ไว้
ลืมโทรศัพท์บนเครื่องบินเลยเหรอคะ
ไม่ลืมไม่อยู่บนรถที่ไทยแต่ว่าก็มันก็เป็นข้อดีที่เราไม่ได้เอาไป
อ๋อ ดีไหมคะได้มูฟแบบหนึ่ง
ใช่ก็รู้สึกพักได้พักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มานั่งคิดว่าคนที่เขาด่าเราอ่ะคือโอเคเขาเป็นทุกข์นะเขาเป็นทุกข์แทนเราเขาเป็นทุกข์กับเราแล้วเขาก็คงเกลียดเราเขาก็คงคิดถึงเราตลอดเวลามันก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะเป็นทุกข์ซึ่ง
ช่วงหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
เรารู้ตัวเราดีว่าเราเป็นยังไง
เครียดจนถึงขั้นต้องกินยาเลยเหรอคะเห็นข่าวเรื่องจริงเหรอคะ
กินยาคลายเครียดค่ะกินยาคลายเครียด
ต้องใช้ยาช่วยเลย
คือปกติเราเป็นคนแบบคิดเยอะถ้าคนเห็นเราในทีวีหรือในรายการอะไรต่างๆอ่ะจะไม่ได้ใช่จะไม่ได้เห็นในแง่เราที่แบบว่าเราเป็นคนเงียบๆหรือว่าเราเป็นคนที่เป็นคนคิดมากคิดเยอะแต่จริงๆแล้วเราก็มีมุมที่อ่อนแอซึ่งเราไม่ได้อยากจะมา
จะสนุกสนาน
proud to present ให้คนอื่นเห็นแล้วก็ <laughs> อยากเป็นคนที่มี energy แบบนี้ที่อยากจะ present ออกไปเพราะว่าเราก็อยากจะเป็นพลังงานบวกให้คนที่ดูไม่ได้อยากเป็นพลังงานลบให้คนที่ดู
บางเรื่องที่แบบมันคาใจมากเรื่องนี้แล้วเราแบบอยากจะพูดสักทีให้คนแบบไม่ต้องเข้าใจฉันหรอกแต่ฟังคำอธิบายฉันสักนิดไหมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือคนที่เขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบคนที่เขาเข้าใจก็คือเข้าใจเราเอาใจตัวเองก่อนเอาจิตใจตัวเองก่อนแล้วก็เอาที่เรากินอิ่มเรานอนหลับเรามีความสุขแค่นั้นพอ
แค่นั้น
ใช่
เพื่อนๆเขาจากฝั่งโน้นแต่พี่ไม่รู้เพราะว่าพี่ก็ตามเรื่องนี้เหมือนเขาแบบจะมีแอบอารมณ์แบบแอบแขวะเราหรือพาดพิงถึงเรา
หนูรู้สึกว่า
จากคนของฝั่งโน้น
หนูผิดหวังแล้วก็
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของเขาเขามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับหนูเขาจะ มีทัศนคติยังไงก็มันก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับหนู
แต่เราอยากยืนยันอะไรในมุมของเราไหมคะ
เราไม่ได้แย่งผัวใคร
ก็ตรงๆอย่างนี้
เราไม่ได้เป็นมือที่สามใคร
ก็ยังยืนยันเหมือนว่าตั้งแต่เกิดกระแสดราม่าเนาะพี่ก็ยังคิดว่าทุกวันนี้คนก็จับจ้อง
ค่ะ
IG ของนุ่น
ไม่ทุกวันเนี้ย <laughs> บางทีอ่ะเราก็ต้องมองบวกไงพอเรามองบวกปุ๊บเราก็แบบว่าโอเคเปลี่ยนมันเป็นความบันเทิงละกันวันนี้ฉันจะลงอะไรเหมือนเล่นเกมปัญหาชาวทุกวันเนี้ยแบบว่าวันนี้ถ้ากูลงรูปนี้นะกูจะต้องโดนด่าว่าอะไรเอ่ยแบบ
ค่ะ อ่า อ่าอ่าค่ะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
รูปที่มีดอกไม้สีเหลืองข้างหลัง
อ่า
เราก็โอ้วันนี้กูโดนแน่ดอก ชัวร์
ก็คือรู้เลยว่าลงก็คือโดนด่า
รู้เล ยก็ฉันอยากลงพอดีอ่ะปกติเวลาฉันลงอะไรอย่างเงี้ยฉันจะมีแอปพลิเคชันของฉันที่ฉันเอาไว้เรียงรูปจะลงอะไรก็ถึงคิวที่อีรูปนี้มันต้องลงพอดีพอฉันเห็นว่าแบบโอ้มีคนมาว่าอะไรฉันก็โอเคก็จะเป็นดอกที่สดใสรับหน้าร้อนประเทศไทยค่ะ
เออ อ่า อย่างรูปล่าสุดอะที่ไปให้อาหารหมาเนี่ย ต้องการจะสื่ออะไรคะ
ไปทำบุญ
ต้องหลอกด่าใครหรือเปล่ากำลังหลอกด่าใครอยู่หรือเปล่าหลอกด่าคนที่มาคอมเมนต์รูปเมื่อคู่นี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่จริงๆแล้วอะคือเราอะมีแพลนที่จะว่าเราวันนั้นเราไปหล่อพระ
ค่ะ
ที่ปทุมเสร็จปุ๊บเราก็ไปนครปฐมต่อให้อาหารหมาเสร็จปุ๊บเราก็ไปหล่อพระกันต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปกติถ้าใครติดตามนุ่นตั้งแต่แรกๆอะก็จะรู้ว่าเราอะรักสัตว์แบบมีไปทำบุญอย่างเงี้ยเรื่อยๆตลอด
MV ของอรัชพรเขาแท็กนางเอก MV ทุกคน ยกเว้นน้องนุ่นน่ะเขาไม่ได้แท็ก รู้สึกอะไรไหมคะ
ไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าไม่ได้สนิทกันอยู่แล้ว
ก็เข้าใจ
ก็เข้าใจเขา
ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลก
เพราะว่าสำหรับหนูว่าหนู move on แล้วแล้วหนูก็พร้อมจะไปต่อหนูพร้อมจะทำงานต่อหนูยังมีคนข้างหลังที่หนูจะต้องคอยเลี้ยงดูคอยแบบต้องดูแลเอาเวลา
ค่ะแท็กไม่แท็กก็แล้วแต่
แท็กไม่แท็กหนูไม่ได้ได้เงินนะแม่
<laughs>
แท็กไม่แท็กหนูไม่ได้ได้ตังค์อะ
อ๋อคือถ่ายมานาน
แม่ง on พอดีเหมาะเจาะหนูรู้วัน on รู้วันถ่ายทุกอย่างคือทุกอย่างอะ plan มาหมดแล้ว
คือเขาไม่ได้จงใจจะเอามาลงช่วงนี้ที่มีกระแสอ๋อเขา plan อยู่แล้ว
ไม่ได้จงใจอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้จงใจเหมือนแบบวันนะมันล็อกมาแล้วเรียบร้อยก็คือเป็นวันเกิดของพี่นิกกี้เขา
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
มันเหมือนจังบางทีมันเรียกว่าอะไรจังหวะนรกเนาะจังหวะแบบมันโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะหมดเลย
ได้ยินข่าวมาว่าพี่ก้อยเขาเลือกพี่นุ่นนะแบบเหมือนเขาคุยกันอะ
ใช่พี่นิกกี้เล่าให้ฟังแต่เนี่ยเราไม่ได้ยินจากปากนะพี่นิกกี้เล่าให้ฟังเพราะว่าเราก็ถามว่าเอ้ยทำไมมาชวนกันอาหารอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อพี่ก้อยบอกว่าให้เอาแบบน้องๆน้องๆในที่แบบถ่าย
อ๋อ ค่ะ อืมอืม
YouTube อย่างเงี้ยมาออกสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่นิกกี้เป็นคนน่ารักเวลาถ้าเขาแบบเรียกถึงพี่ก้อยเขาจะเรียกน้องก้อยตลอดเขาจะมีน้องก้อยทุกคำเราก็เลยรู้เราก็จะรู้ว่าพี่เราเนี่ยรักคนนี้มากเราก็จะเชียร์เฮ้ยมึงก็ไปง้อตีมึงง้อยังมึงง้อยังเราก็จะคอยยุว่ามึงไปง้อตีมึงไปง้อมึงไปง้อ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ แต่ตอนนี้เขาโสดแล้วนะณปัจจุบัน ตอนนี้นะ
<laughs> ช็อต feel มาก
ตอนนี้
ก็แม่ช็อต
ไม่ใช่โน่นก็คือตอนนี้นางโสดแล้วถ้าสมมติมีคนยุมีบางช่างยุบอกว่าเราเอาซีเนี่ยเขาโสดแล้วอยากได้ก็เอาไปซี่อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติมันมีอีชาวเน็ตมันจิ้นมันยุ
feel มาก แม่ถ้าใครได้ดูช่องหนูนะคลิปที่หนูแกล้งไก่พี่นิกกี้อ่ะคนที่พี่นิกกี้คุยโทรศัพท์ด้วยคือคนคุยหนู
อ้าวน้องนุ่นพูดอย่างนี้ก็แสดงว่ามีคนคุยแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะมี
อ้าวแล้วทำไมเราไม่รีบเอาคนคุยเรามาเปิดตัวเลยวะเนี่ยฉันก็มีของฉันไม่ต้องเอาฉันไปเป็นมือที่สามของใครทำไมไม่ทำอย่างนี้
เราก็คุยกับคนคุยเราเขาก็บอกว่าเหมือนแบบ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นร้อนตัวหรือเปล่าจากที่เราอยู่กันคุยกันสองคนเรามีความสุขกันดีอยู่แล้วคือเราก็ไม่ได้อยากให้เขามาแบบเวลาไปไหนแล้วมีคนมองเหมือนเราเข้าใจไหม
ค่ะ
เหมือนชีวิตส่วนตัวเขาจะหายไปดีมากตรงที่เขาบอกเราบอกว่าเขาไม่อยากเป็นจุดอ่อนให้นุ่นนะช่วงที่เป็นดราม่าอะไรเงี้ยไว้จะเปิดตอนไหนก็เปิดละกัน
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่อยากเป็นจุดอ่อนให้เธอเขาบอกว่าอย่างเราอย่างนี้เขาน่ารักมาก
เข้าเรื่องนุ่นบ้างดีกว่าเพราะว่าทิชชู่มีจำกัดค่ะ ไม่อยากให้เศร้ามาก
เราอ่ะไม่คิดว่าเราจะมาน้ำตาซึมรายการนี้เราดูมาแล้วว่ารายการนี้มันเฮฮาไม่น้ำตาซึมแน่นอน
ปกติมันก็เฮฮา มันก็เฮฮาทุกเทปแหละครับนี่คือเทปแรกเลยที่แบบคือยังไม่ทันเข้ารายการเลยแขกรับเชิญคือร้องไห้แล้วแต่ว่าช่วงนี้ดูเปล่งปลั่งนะคะไปทำอะไรมาหรือเปล่านิดนึง
ไม่ ได้ทำอะไร
มีเสริมมีอะไรไหม
คุณแม่ทำอะไร
เผื่อไม่ใช่เผื่อถามแล้วอยากรู้เดี๋ยวเผื่อแบบจะไปทำบ้าง
ตรงไหนที่เปล่งปลั่งคะ
นี่เลยทั้งตัวเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงๆเอาเมื่อกี้อาถามได้กับผู้จัดการบอกโอ๊ย
โดนด่าเยอะมั้ง
น้องนุ่นตัวจริงเขาสวยมากเลย
น่าจะโดนด่าเยอะจนเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้เรายิ่งสตรองแล้วทำให้เรายิ่งดูแลตัวเองอย่างนี้เราเกี่ยวปะ
พอเราเปลี่ยนมันเป็นพลังงานบวกปุ๊บอะมันยิ่งเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราเรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตมีความสุขได้
ค่ะ ไลฟ์สไตล์จริงๆโดยทั่วไปเป็นคนยังไงคะ
เป็นกระเทยแม่
เอ้าทำไมอะ
ชอบคือด้วยความที่เราโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กอะจากตอนแรกเราเป็นคนไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเราโดนบูลลี่พอโดนเยอะเยอะเข้าเยอะเข้าแล้วเหมือนเป็น
ค่ะ
introvert ต้องที่ใส่เกราะป้องกัน
ถ้าสมมติแบบไม่ได้ไปอยู่หน้าสื่อไลฟ์สไตล์ตัวเองที่คนอย่างนุ่นเป็นจริงๆมันคือมุมไหน
เป็นคนเงียบไม่ค่อยคุยกับใครไม่ชอบมีปัญหากับใครชอบอยู่เฉยๆเรามีเป้าหมายในชีวิตว่าเราอยากมีบ้านให้พ่อมีบ้านให้แม่เมื่อก่อนเราไม่มีจุดมุ่งหมายแล้วก็เอาเงินเปย์ผู้ชายอะไรเงี้ย
จริงเหรอคะผ่านมาแล้วเหรอ
ผ่านมาแล้ว
อะไรที่เขาเมาท์มอยกันนี่คือเรื่องจริงอะสิเปย์เลยเหรอยังไงคะวิธีการ
เปย์ วิธีการก็อยากได้อะไรก็ซื้อให้
ก็สวยอย่างนี้ต้องเปย์เหรอ
ก็รักก็ให้ไงไม่เห็นยากเลยแม่รักแม่รักแล้วแม่ให้เขาไหมล่ะ
ให้แม่ก็ให้ ผู้ชายแบบไหนที่คนแบบนุ่นเห็นแล้วคือแบบนี้ฉันแพ้ฉันยอมฉันเปย์ฉันแบบแสดงเลยแสดงความเป็นเจ้าของกูเลยได้กูอนุญาตอะไรอย่างงี้มีไหม
ชอบผู้ชายเอาใจ ชอบผู้ชายขี้อ้อนชอบผู้ชายใส่ใจอ่ะ
อายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่า
ชอบคนอายุเยอะกว่า เคยเจอคนที่อายุน้อยกว่าแล้วมันแบบ มันจบไม่งามมันจบไม่ดี
ฟังไว้นะคะเด็กมันไม่ดีหรอกเด็กมันไม่ดีหรอก
แม่ เด็กที่หนูเจออ่ะมันบอกเลิกหนูยังไงรู้ไหม
มันบอกแล้วยังไง
เรายึดถือคำมั่นว่ามีอะไรเราจะต้องบอกกัน ในมีอะไรเธอบอกเราสิอยู่ๆมันบอกว่าหมดแล้ว
อะไรหมดคะ
หมดรักหมดรัก
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็ไปเลย
ช็อต feel อย่างนี้เลย
ใช่ช็อตมาก
แล้วก็ไปเลย
เป็นแฟนคลับเขารู้เปล่าแฟนเขาอายุห่างเขาเท่าไหร่
10 ปลายๆไป
โอ้ย10 ปลายๆไม่ได้สิเดี๋ยวมัน ต้องที่พา20 นิดๆได้อยู่เป็นผู้หญิงที่เปย์ได้มันต้องมีเงินมันต้องเงินเยอะทุกวันนี้คือมีรายได้จากการทำช่อง YouTube ใช่ไหม
มีช่อง YouTube ด้วย IG นู่นนี่นั่น
รายได้เยอะไหมอ่ะ
YouTube เหรอเอาจริงๆเพิ่งทำเพิ่งจะเริ่มทำเองคุณแม่ก็ยังไม่ได้
เอาทำไมเขามีเขาเมามอยว่าช่องน้องนุ่นคือรายได้หลักล้าน
โอ๊ย
ต่อเดือน
บ้าเหรอรายได้หลักล้านต่อเดือน
ก็คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ลงไปมันปังทั้งนั้นเลยอ่ะคนดูเยอะ
ไม่จริง
ยอดวิวเยอะ
ไม่จริงขนาดยูทูบเบอร์ดังๆก็ยัง ได้กันหลักหมื่นหลักแสนคุณแม่
เอาไม่ถึงเลยคะ
หนูจะเอาไปอะไรหลักล้านก่อน
แต่ก็มีรายได้ส่วนหนึ่งจาก YouTube นั่นแหละ
ค่ะใช่ค่ะ
ชอบไหมความหมายถึงว่าบทบาทตัวเองในฐานะการเป็นยูทูบเบอร์
เราไม่เคยทำไงแล้วก็มีแต่คนยุให้ทำแล้วก็คือเรารู้ว่าเรามีแฟนคลับอยู่ในแพลตฟอร์ม
ค่ะ
YouTube เยอะเราก็เลยตัดสินใจทำ
ค่ะ อ่ะนอกจากยอด Follow ยอดผู้ติดตามใน YouTube ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
มากๆก็ยอด Follow ใน IG เห็นว่าหลังเกิดกระแสคือตอนนี้ทะลุล้านไปแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะทะลุล้าน
ดีใจไหมคะที่ยอด Follow IG เป็นล้านแล้วอะ
แต่ก่อนที่จะเป็นประเด็นเนี่ยคือมัน900,000 กว่าอยู่แล้วไง
อ๋อคนตามเยอะอยู่แล้ว
ใช่ก็ดีใจแต่ว่าก็มันก็แบ่งๆอยู่นะมันเป็นความรู้สึกแบบมันจะ ก็ดีใจก็ได้
เพราะว่ายังไงก็คนก็ติดตามเพิ่มขึ้น
แต่ว่าตอนช่วงที่เป็นดราม่าก็เข้าใจแหละว่ามันก็คนด่าก็เยอะพอเหมือนทุกคนมนุษย์อะพอกลับไปมีสติทุกคนกลับไปมีสติเสพคอนเทนต์ก็อย่างมีสติอะก็คือเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรโกรธอะ
ค่ะ มีไหมลึกๆเนี่ย รอวันเวลาฉันจะเอาคืน
คือเห็นเป็นคนแบบพูดจาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆโกรธใครไม่เป็นเลยนะเราเป็นโรคแบบเหมือนโทษตัวเองว่าแบบว่าเอ้ยเราหรือเปล่าหน้าที่ไม่ดีหรือเราเป็นเราอะไรเงี้ยถามว่านั่งทบทวนตัวเองนั่งทบทวนนั่งแบบก็นั่งดูตัวเองเราไม่ได้เป็นคนไปโทษคนอื่น
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่ม.5
โอ้โห
ตั้งแต่ตอนนั้นประกวดยูทิป
ค่ะ
ตั้งแต่ม.5 ม.5 ตอนอายุเท่าไหร่10เท่าไหร่17ตอนนี้ปีนี้27 10 ปี
10 ปีชอบบทบาทไหนของตัวเองที่สุดคะ
ปกติได้เล่นแต่แบบเพื่อนนางเอกหรือแบบว่าเพื่อนนางเอ
อ๋อชอบ feel นางเอกเหรอ
กเพื่อนนางเอ
อ๋อเพื่อนนางเอก
ก ไม่ชอบ feel นางเอกค่ะเป็นคน
อ๋อ ชอบเพื่อนนางเอก
ขอร้องเลยคือชาติเนี้ยแบบว่าไม่เคยคิดว่าอยากเป็นนางเอกเลยเพราะว่ารู้สึกว่าฝืนอะรู้สึกฝืนตัวเอง
ถ้าวันนี้เราลองให้เล่นได้ไหมนุ่นเป็นนางเอกพี่เป็นนางร้ายแล้วนุ่นได้เป็นนางเอกในแบบเวอร์ชั่นของนุ่นเลยฟรีสไตล์เลยยังไงก็ได้แหละมาต่อบทกันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่
แล้วก็บอกอยู่ว่าฉันไม่ชอบเขาจะให้ฉันเล่นนะแม่
แล้ว ก็ลองไงเดี๋ยวเผื่อมีผู้จัดเผื่อผู้จัดเขาดูแล้วก็แบบ
ฉันชอบการเป็นแบบเล่นเป็นนางร้ายอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะเราเป็นคนตรงไงคนก็จะมองว่าเราร้าย
เดี๋ยวเผื่อแบบ แล้วเผื่อแบบผู้จัดเขาดูไงเขาอยากจะเอาแบบนุ่นไปเล่นเป็นบทนางเอกบ้างอะไรเงี้ยได้ไหม
อ๋อไม่มีหรอกค่ะตอนนี้นางร้ายมาจ่อรอแล้วค่ะวิ
เฮ้ยจริงเหรอวะตายแล้วเฮ้ยมีหลุดด้วยเราจะได้เห็นนุ่นในเวอร์ชันร้ายจริงๆแล้วเหรอคะ
เขายังไม่ให้บอก ลืม ลืมมันไปนะคะแม่
ไม่ ไม่ได้คนดูด้วยแล้วนะ
ไม่เอานางร้ายก็ได้ให้พี่แพรรี่เป็นนางเอกเลยเพราะว่าเราถนัดอยู่แล้ว
จะ โอเค
ทางนางเอกอ่ะ
เหมือนช็อตบ้านนางร้ายจะมาแย่งผัวก็ได้อะ
ว่าไงคะแพรรี่
พี่นุ่นมีอะไรกับหนูคะ
ผู้ชายที่เธอคบอยู่อะเธอมั่นใจเหรอเขามีเธอคนเดียว
ก็ไม่รู้นะคะเขาอยู่กับหนูทุกคืนนะคะ
แล้วเวลาเธอทำงาน
ก็วิดีโอคอลคุยกันอยู่นะคะพี่นุ่นค่ะ
หรอแต่ข้างๆฉันนั่งอยู่นะ
นี่พี่นุ่นหมายความว่าไงคะพี่นุ่นพูดแบบนี้
พูดแค่นี้ยังไม่ชัดอีกเหรอนี่มีสมองไหม
สมองพี่นุ่นอยู่ตรงไหนคะ
ก็อยู่ในกระบาลไง
พี่นุ่นต้องแรงเบอร์นี้เลยเหรอคะดูลายมากเลยนะคะลายยิ่งกว่าใน YouTube ที่หนูเคยดูอีกค่ะ
จริงเหรอคะฉันว่าเธออะ ตัวจริงอะ ก็ธรรมดานะ
ตายแล้ว พี่นุ่นคิดว่าพี่นุ่นแบบแย่งผัวหนูได้คนเดียวเหรอคะ
เธอจะแย่งของฉันเหรอเธอมั่นใจเหรอ
ก็เก็บเขาไว้ดีๆแล้วกันนะคะ
ได้ข่าวรับบทเป็นนางเอกไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะหนูเป็นนางเอกที่ชอบกินผัวตัวร้ายค่ะ
อ๋อ ว่างั้น
ศัพท์นี้เราควรจะใช้กันทั้งคู่นะคะพี่นุ่น
ยินดีค่ะ
ได้ค่ะ นี่แหละเขาถึงเกลียดให้ก็เพราะไปยูทูบแล้วก็แบบอย่างเงี้ยเล่นบทอย่างเงี้ย
ด้วยความที่เรา เรียน acting มาเราอะไรมาคือมันให้เราเรียน acting มาถูกสอนว่าให้เป็นไปเลย
โอ้แล้วไม่หลุดเลยนะ
ไม่ได้ให้แบบว่าเล่นเป็นตัวเอง
ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดเลยอ่ะสรุปแล้วกันเนาะจากประเด็นดราม่าใดๆจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนุ่นคิดว่าจากเรื่องเนี้ยมันได้สอนอะไรให้กับตัวนุ่นบ้าง
สอนให้เรารู้จักปล่อยวางเรายืนอยู่เฉยๆแล้วก็มีแบบนู่นนี่นั่นมาโยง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 ใส่เราจริงๆถ้าเรามีสติเราอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วที่ เกี่ยวกับเรา
ที่จริงปกติรายการที่มันต้องมีคอนเซปต์แบบฝากแง่คิดคำคมหรือพุทธศาสนสุภาษิตแต่วันนี้ไปพอนุ่นมาพี่ก็ลืมเลยไม่รู้จะแบบหยิบยกพุทธศาสนสุภาษิตบทไหนบทใดมาเพื่อเป็นการแบบส่งท้ายรายการโยนให้น้องนุ่นแล้วการอ่ะฝากแง่คิดหรืออะไรใดๆที่เป็นสุภาษิตให้กับแฟนๆรายการแย่งซีนของพี่หน่อยได้ไหม
ช่วงนี้ประเทศไทยอากาศร้อนนะคะก็ดอกที่ให้มารับรองว่าเราจะเป็นดอกที่สดใสรับหน้าร้อนประเทศไทยให้ค่ะ
ว้าย เอาสิก่อนที่เราจะจากกันไปน้องนุ่นคิดว่า EP หน้าแขกรับเชิญคนต่อไปที่ควรมานั่งโซฟาตัวนี้เพื่อคุยกับพี่ในการแย่งซีนควรเป็นใครดีคะสักคนหนึ่งอยากให้เชิญใครพูดได้เลยจากใจ
อยากให้เชิญพี่สาวที่มาเฝ้าวันนี้เลยเขาเป็นนางเอกช่อง8เลยนะ
เขาคือใครอะ
ก็ควรไปถามเขาว่าเขากำลังมีประเด็นอยู่
เหมือนกันเหรอคะเขาก็มีดราม่าเหมือนกันเหรอคะเขาคือใครคะ
มีประเด็นสุดฤทธิ์ ให้ซีนเลยแต่เขายังออกกล้องไม่ค่อยได้หรือเปล่าตอนนี้ พี่ยีนค่ะพี่ยีน
พี่ยีนโอเคได้เราจะได้เจอเขาในรายการแย่งซีนแน่นอนนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรายการแย่งซีน EP นี้ก็คงจะต้องลากันไปเท่านี้วันนี้ต้องขอบคุณน้องนุ่นมากๆเลยนะคะขอบคุณมากที่มาเปิดใจแบบหมดเปลือกตัวดิฉันเองที่นั่งฟังน้องนุ่นพูดสิ่งหนึ่งที่ฉันสัมผัสได้ก็คือความจริงใจและความเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาจริงๆรู้สึกยังไงก็แสดงออกแบบนั้นที่สัมภาษณ์มาไม่รู้สึกว่ามีส่วนไหนที่แบบน้องนุ่นพูดแล้วมันเหมือนมันเฟกเลยก็คือเธอไม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ก็บอกอยู่หนูไม่ใช่คนตอแหล
ก็
ตอแหลไม่เป็นรู้ป่าวว่าตอแหลแป๊บเดียวต้องแบบไปวิ่งไปสารภาพกับเขาว่ากูโกหกนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละมันก็เป็นน้องนุ่นในเวอร์ชั่นแบบนี้ในตัวตนของเธอแบบนี้จริงๆลองเปิดใจฟังเก็บคิดทบทวนสักนิดนะคะอาจจะได้อะไรจากรายการของเราจากเรื่องดราม่าหรือจาก ตัวตนไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงที่ชื่อว่าน้องนุ่นคนนี้นะคะสำหรับวันนี้รายการแย่งซีนของเราดิฉันแพรรี่ไพรวัลย์กับน้องนุ่นต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในรายการแย่งซีน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ชายก็ไม่ติดผู้ชายก็เอาเหมือนกัน
ผู้ชายก็แบบไม่ต้องไม่เป็นไรคือตามภาษาผู้ชายเนาะแต่เราก็อยากให้อ่ะอยากให้ต้องได้ให้เข้าใจปะ
เคยหนักอยู่เหมือนกันนะ
อย่าพูดเลยเดี๋ยวแม่ด่าเดี๋ยวแม่มาดูเดี๋ยวแม่ด่า เดี๋ยวแม่รู้วันเดี๋ยวแม่ด่า
ตายแล้ว